หลังนี้ดีรีวิววันนี้ผมพามาชมบ้านหลังนี้ครับ เป็นบ้านเดี่ยวสไตล์ modern contemporary โซนสันทรายนะครับ ในงบประมาณเพียงแค่ สองจุดหนึ่ง ล้านเท่านั้น ด้านในจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมวสินทร์จาก QDHouse นะครับ วันนี้พามาชมบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านเดี่ยวที่หน้าตาสวยนะครับ แล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่มากๆเลยนะครับ เป็นบ้านเดี่ยวสไตล์ modern contemporary ครับ วัสดุดีนะครับ การก่อสร้างเนี้ยบมากๆ และที่สำคัญดูเพื่อนๆ ถนนหน้าบ้านกว้าง แปด เมตรนะครับ ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะ บ้านหลังนี้ก็ที่ดินค่อนข้างใหญ่นะครับ ห้าสิบเจ็ดจุดสอง ตารางวานะครับ กับบ้านซีด้า สามห้องนอน สองห้องน้ำ สองที่จอดรถครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในทีละส่วนกันนะครับ เริ่มต้นจากที่จอดรถนะครับ เป็นที่จอดรถคานคอนกรีตนะครับ มุงหลังคาเรียบร้อยนะ อยู่ในร่มเลยจอดรถได้สองคันนะครับ ด้านหน้ามีพื้นที่สวนแบบนี้นะ ซึ่งทางบริษัทก็น่ารักมากๆนะครับ จัดสวนมาให้เราแล้วนะ เราไม่ต้องไปจัดเพิ่มเลยนะครับ สวยงามมากๆ มีไม้ตรงนี้นะ ไม้ตกแต่งนะครับ มีไม้ประธาน มีแผ่นทางเดินนะครับ ถือว่าเขาทำมาได้สวยแล้วก็ลงตัวมากๆนะครับ ยังไม่พอด้านหน้ายังมีไม้รั้วให้อีกนะครับ เป็นไทรเกาหลีนะ ก็จัดสวนมาได้พอดีนะครับ อันนี้คือพื้นที่หน้าบ้านนะ บ้านหลังนี้ยังมีพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นพื้นที่ด้านข้างบ้านนะ ซึ่งในอนาคตเนี่ยเราสามารถต่อเติมเพิ่มได้ด้วยนะครับ นี่เห็นปะกว้างพอสมควรเลย แล้วก็มีถังเก็บน้ำมาให้ หนึ่งพัน ลิตร พร้อมปั๊มอัตโนมัตินะครับ ถือว่าเขาทำมาได้ดีมากๆเลย นี่คือด้านนอกนะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันต่อนะครับ นี่ดูตรงนี้นิดนึง เขามีสเต็ปเบรกล้อมาให้นะครับ เวลาเราจอดก็จอดจึ๊บตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวที่จอดรถเนี่ยทำเป็นไซรางนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะมาเคลือบให้สีสวยไปเลยนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ อันนี้คือทางขึ้นบ้านนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็นบันไดออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีประตูทางเข้าเปิดบานสลับแบบนี้นะครับ นี่เดี๋ยวมาดูด้านในกันครับ ด้านในนะครับเป็นโถงกลางลักษณะยาวเข้ามานะครับ ตรงนี้จะประกอบไปด้วย สอง ฟังก์ชันนะครับ ก็คือเป็นในส่วนของ living นะครับ ก็คือดูทีวีนะครับ แล้วก็มองเข้าไปด้านในตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโซนสำหรับรับประทานอาหารนะครับ ซึ่งก็อยู่ใกล้กับห้องครัวนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปดูห้องครัวกันก่อนเลยครับ นี่ห้องครัวนะครับ ขนาดสามคูณสามเมตรนะครับ มาพร้อมกับเคาน์เตอร์ครัวรูปตัว L นะครับ ซิงค์หนึ่งหลุมหนึ่งพักนะครับ ตู้เก็บของในห้องครัว ฮูดดูดควันนะครับ แล้วก็เตาเดี๋ยวตามมานะครับ มีช่องวางตู้เย็นนะครับ แล้วก็ free space ตรงนี้ค่อนข้างใหญ่มากๆนะ เรียกได้ว่าทำครัวแบบจุใจเลยนะครับ ยังไม่พอมีด้านหลังอีกนะครับ ด้านหลังมีในส่วนของซิงค์สองหลุมหนึ่งพักมาให้นะครับ ซึ่งคุณพ่อบ้านก็น่าจะชอบกันดีนะครับ เป็นโซนสำหรับล้างจานนะครับ กิจวัตรประจำวันของเราเนาะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเชื่อมกับข้างบ้านนะครับ แล้วเขาก็มีหลังคามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาทำคานตรงนี้มาให้ด้วยนะ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็หันไปทางทิศเหนือนะครับ เพราะฉะนั้นทิศตะวันก็จะมาทางด้านข้าง